แอนตี้กลับใจ สัญชัยทอล์ก ออกมาโพสต์สารภาพถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ต้องบอกว่าแอนตี้พี่น้องกลับใจ ใช้คำว่าแอนตี้บ่ผิดเนาะครับผมเนาะ สำหรับบุคคลบุคคลนี้ที่มื้อหนึ่งครั้งหนึ่งเคยออกมาโพสต์ถึงอีหล่าน้อยเฮา เหมือนจะด้อยค่า เหมือนจะไม่ชื่นชอบในโตอีหล่าน้อยเฮา จนเฮ็ดให้ช่วงหนึ่งเนาะครับผมเนาะ FC แฟนคลับอีหล่าน้อยเฮา เกิดความไม่พอใจสำหรับเพจเพจนี้ บ่าวอีสานผู้หนึ่งนะพี่น้องในนั้นที่เฮ็ดคลิปออกมาเนาะครับผมเนาะ โจมตีเพจเพจนี้ และกับบุคคลบุคคลนี้ในช่วงนั้นนะครับผมเนาะ ย้ำว่าในช่วงนั้น ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆ เรื่องเฮาก็บ่เห็นด้วยที่เพิ่นออกมาเว้าแบบนั้น ที่เพิ่นออกมาโพสต์แบบนั้น เราไม่เห็นด้วย เราถึงทำคลิปโต้แย้งกลับไปนะครับผมเนาะ ในหลายๆ เรื่องที่เฮาบ่เห็นด้วย เอาละพี่น้อง นั่นคือเรื่องเก่าเนาะครับผมเนาะ ที่ผ่านมาแล้ว มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ ทางเพจสัญชัยทอล์ก เพิ่นได้ออกมาโพสต์สารภาพแบบนี้พี่น้อง สารภาพว่าเคยคิดนะว่านางจะมาแล้วไป แต่บอกเลยคิดผิดมาก คือกราฟนางยังพุ่งเรื่อยๆ เหมือนนางจะได้ทุกคืนเลยนะ อย่างไม่ได้เดาว่าคืนหนึ่งต้องมี 3 ถึง 4 หมื่นอัพ บอกเลยว่าอิจฉามากๆ อีกกี่ปีถึงจะมีคนทำได้ขนาดนี้ ยิ่งถ้าหนังคายอ้อเข้าฉาย กระแสนางจะไปไกลอีกขนาดไหน อายุน้อย 100 ล้านไม่เกินจริง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง อายุน้อย 100 ล้านไม่เกินจริงนะครับผมเนาะ ทางเพจของพี่สัญชัยทอล์กนะครับผมเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง ถึงอีหล่าน้อยเฮา อายุน้อย 100 ล้านไม่เกินจริง และก็สารภาพว่า คิดว่าอีหล่าน้อยเฮาจะมาแค่แป๊บๆ แล้วก็กระแสจะหายไป เพิ่นยอมรับเนาะครับผมเนาะว่าเพิ่นคิดผิดมากๆ เลยที่คิดแบบนั้น ทุกมื้อนี้กราฟเนาะครับผมเนาะ ของอีหล่าน้อยเฮายังคงพุ่งขึ้นไม่หยุด นี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่าระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้อีหล่าน้อยเฮาพิสูจน์แล้วว่า อีหล่าน้อยเฮาทำได้และก็ยืน ณ จุดจุดนี้ได้ ผมเชื่อว่าถ้าอีหล่าน้อยเฮาเห็นโพสต์โพสต์นี้เนาะครับผมเนาะ ของทางเพจสัญชัยทอล์ก หรือของพี่สัญชัย อีหล่าน้อยเฮาจะดีใจอย่างแน่นอนพี่น้อง เพราะอีหล่าน้อยเฮาจะพูดอยู่เสมอกับคนรอบข้างเนาะครับผมเนาะว่า หล่าจะเฮ็ดให้คนที่บ่มักหล่า ที่แอนตี้หล่า หันกลับมาฮักหล่าให้ได้ หันกลับมายอมรับในตัวหล่าให้ได้ นี่คือคำเว้าของอีหล่าน้อยเฮา และนี่คือความคิดของอีหล่าน้อยเฮาอีหลี มื้อนี้อย่างน้อยๆ อีหล่าน้อยก็สามารถเปลี่ยนความคิด คนที่เคยบ่มัก คนที่เคยแอนตี้ อีหล่าน้อยได้หนึ่งคนเป็นที่สำเร็จแล้ว และเพิ่นก็ยอมรับในตัวอีหล่าน้อยแล้ว ในมื้อนี้เนาะครับผม บ่าวอีสานก็เข้าไปอ่านความคิดเห็นคือกันเด้อพี่น้อง หลายๆ ท่านพี่น้อง แต่ก่อนก็มีความคิดเห็นคือจั่งทางพี่สัญชัยกัน แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วพี่น้องเนาะครับผมเนาะ หลายคนบอกว่า เด็กคนนี้เป็นยังไงก็เป็นแบบนั้น ไม่ได้ปรุงแต่ง ไม่ได้เลียนแบบใคร ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาจากข้างในของน้อง เพราะแบบนี้จึงทำให้มีคนรักน้องมากมาย เอาแค่ FC มาขอถ่ายรูปก็ให้ทิปมือกันมากมายแบบไม่ต้องเรียกร้องอะไร ซาวด์เช็คก็ได้นะครับผมเนาะ ขึ้นคอนเสิร์ตก็ได้อีก น้องไม่ได้ปรุงแต่งอะไร มาแบบนี้ตั้งแต่วันแรก จนปัจจุบันก็แบบนี้ ให้ได้ใจใครๆ หลายๆ คนจริงๆ นะครับผมเนาะ ทางพี่สัญชัยก็เข้ามาตอบว่า ความเป็นธรรมชาตินี้แหละคงทนครับ ว่าซั่นเด้ นั่นคือเพิ่นก็ยอมรับแล้วว่า ความที่เป็นธรรมชาติของอีหล่าน้อยเฮานี่แหละ ที่จะเฮ็ดให้อีหล่าน้อยยืนระยะเนาะครับผมเนาะ ได้ตลอด เพราะการเป็นตัวของตัวเองเนาะครับผมเนาะ บ่ได้เสแสร้ง บ่ได้เลียนแบบผู้ใด ยิ่งเราทำอะไรเป็นตัวเราเนาะครับผมเนาะ ในมื้อข้างหน้าพี่น้อง มันก็ยังจะคงเป็นเหมือนเดิม ก็สิเฮ็ดให้ FC แฟนคลับเนาะครับผมเนาะ รู้สึกว่าอีหล่าน้อยเฮาวันแรกเป็นยังไง วันนี้ยังเป็นอย่างนั้น ความดัง คำว่าซุปตาร์ บ่สามารถเปลี่ยนแปลงอีหล่าน้อยเฮาได้ ยังคงเทคแคร์พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกๆ คน บ่ถือโต เข้าถึงได้ง่ายเนาะครับผมเนาะ แล้วก็แคร์ความรู้สึกของพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคน นั่นคืออีหล่าน้อยเฮา ทางบอสโจเองเนาะครับผมเนาะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ แชร์โพสต์นี้ออกไปคือกัน ทางเสี่ยนนท์เอง แล้วก็แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย อย่างเช่นคอมเมนต์คอมเมนต์นี้นี่เนาะครับผมเนาะ ยอมใจในความไม่ยอมแพ้และไม่อายทำกินของเด็กอายุเท่านี้ มีความรับผิดชอบในหน้าที่สูงมาก ต้องชมผู้ดูแลและปูแนวทางให้นางด้วยครับ นะครับผม ที่สุดครา คนนี้ของแท้แน่นอนไม่ปลอม ติดตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือเก่า ทั้งลูกสาว และผมรักไม่เปลี่ยนแปลง เป็นอีกคนหนึ่งที่ตามน้องมาตั้งแต่แรกๆ เมื่อก่อนจะมีกระแสว่ามาลัยทิพย์ มาลัยวนบ้าง แต่อยากจะบอกว่ามาลัยทุกพวงที่ห้อยคอ มันคือมาลัยจริงๆ ไม่ได้วน ไม่ได้ทิพย์ อีกอย่างที่ชอบน้องคือต่อให้น้องจะมีเงินมากมาย แต่ก็ไม่เคยเห็นน้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ได้มาให้แม่เก็บ จะใช้อะไรก็ขอแม่ ไม่ได้ใช้ของหรูราคาแพง เสื้อผ้าบางทีก็ซื้อมือสองตามตลาดนัด เป็นหมอลำหญิงที่มีมาลัยทุกคืนและติปมือก่อนแสดง และตอนอยู่บนเวทีมากน้อยกว่ากันไป วันหยุดก็มีมาลัย อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง คือที่สุดแล้วครับ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนบางคอมเมนต์นะครับผมเนาะ ที่เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของทางเพจของสัญชัยทอล์กนะครับผมเนาะ หรือพี่สัญชัย จากแอนตี้นะครับผมเนาะ ในวันนั้น สู่การยอมรับในตัวตนของอีหล่าน้อยเฮาในวันนี้ ยอมรับในความสำเร็จของอีหล่าน้อยเฮา ความสามารถของอีหล่าน้อยเฮาในวันนี้ เราสนับสนุนทุกคนที่ฮักและเอ็นดูอีหล่าน้อย เรื่องราวที่ผ่านไปก็ขอให้มันผ่านไปเนาะครับผม มาเริ่มต้นกันใหม่ ครั้งหนึ่งพี่สัญชัยเคยไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยเฮาหลังเวทีเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันไปดูคลิปนั้น บ่าวอีสานนำมาให้เบิ่งคือกันเนาะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม